ไปต่อกันที่จังหวัดปัตตานีนะครับ โดยทางจังหวัดปัตตานีได้มีการตรวจสอบผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าเครื่องเล่นฉีดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับนำผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดปัตตานี ท้องถิ่นจังหวัดปัตตานี ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปัตตานี สคบสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานี สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมออกตรวจร้านค้าจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เพื่อป้องกันไม่ให้มีการจำหน่ายเครื่องเล่นอันตรายผิดกฎหมาย ที่มีลักษณะเป็นกระบอกสูบ และใช้แรงอัดกระแทกน้ำในกระบอกสูบโดยตรงนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแนะนำผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งสถานที่ตั้งนะครับของผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำจำนวน สอง ร้าน ได้แก่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาปัตตานี และร้านชัยมงคลตำบลอาโนรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ผลจากการตรวจสอบในครั้งนี้นะครับพบว่าไม่มีร้านค้าจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำที่เป็นอันตรายตามที่กฎหมายกำหนดครับ
ค่ะทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องของการห้ามจำหน่ายปืนฉีดน้ำที่มีแรงดันสูงเกินค่ามาตรฐาน พร้อมแนะนำค่ะให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ และตรวจสอบข้อมูลก่อนซื้อด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการเล่นน้ำสงกรานต์อีกทั้งค่ะจังหวัดปัตตานียังคงเดินหน้าตรวจสอบร้านค้าทั่วพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ